จากหาดทรายที่เคยสวยงาม และมีพื้นที่ให้ทำกิจกรรมมากมาย ซึ่งเป็นเหมือนแหล่งพักผ่อนของนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาจากทั้งในและต่างประเทศ กลายเป็นพื้นที่ที่สร้างรายได้ให้กับชาวบ้านและผู้คนในชุมชน แต่ในวันนี้กลับเหลือเพียงแค่เก้าอี้ผ้าใบเปล่าๆของบรรดาผู้ประกอบการริมทะเล และกำแพงคอนกรีตขนาดใหญ่ ที่ทอดยาวไปทั่วพื้นที่ชะอำใต้ พร้อมเศษตะไคร่น้ำสีเขียวที่เหลือไว้ให้ดูต่างหน้ากับพื้นทรายที่ค่อยๆหายไป
ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ข้างหลังของผมณขณะนี้นะครับคือแนวกำแพงกันคลื่นหรือที่เรียกว่าโครงการเขื่อนคอนกรีตแบบขั้นบันไดนะครับที่อยู่ติดกับริมชายหาดชะอำบริเวณชายหาดชะอำใต้นะครับซึ่งเป็นแนวที่ทางกรมโยธาธิการและผังเมืองนะครับสร้างขึ้นเพื่อป้องกันและลดปัญหาการกัดเซาะของน้ำทะเลระยะทางรวมกันกว่าสามกิโลเมตรทั้งสามระยะนะครับโดยวันนี้ครับทีมข่าว The Reporter ได้ลงมาพูดคุยกับชาวบ้านและผู้ประกอบการในพื้นที่นะครับว่าพวกเขารู้สึกอย่างไรและมีมุมมองต่อแนวกำแพงกันคลื่นนี้ว่าอย่างไรกันบ้างครับ
มันก็กระทบ <chuckles> กระทบ กระทบไปหมดแหละ เพราะว่าช่วงนี้มันไม่มีแขกเลยอะ อืม น้อยมาก บนนอกทาง ทางนู้นน่ะถึงล้นหมาถึงจะได้อะ แย่มันนะมันไม่มีแขกก็ขายไม่ได้
ยาวเลยใช่ไหม
อืม ก็นานหลาย หลาย เนี่ยช่วงเนี้ยเนี่ย ตั้งแต่เดือนตุลามา
ก็
อืม แย่ตั้งแต่เดือนตุลาไปเย็นเนี่ย เนี่ย เนี่ย ช่วงเนี้ย มันก็ไม่ดีอะ แต่มันดีอีตอนที่ว่าพอเวลาน้ำขึ้นน่ะ
อืม
มันก็กันได้ แต่ว่าช่วงพอนี่แขกมาเนี่ยมันเล่นน้ำไม่ได้ ยิ่งมีเด็กน้อยเนี่ยนะ
อ๋อ อาๆๆ
เขาก็หนีไปฝั่งโน้นเพราะเด็กเล่นน้ำไม่ได้ เพราะน้ำกระแทะบันไดนี่มันก็
อืมอันตรายกับเด็กด้วย
ใช่ กำลังลายกับเด็กเขาก็ไม่เอา บางทีจ่ายตังค์แล้วก็ต้องขอตังค์คืน
อ๋อมีขอตังค์คืนด้วย
อืม ใช่ ก็พอบางทีเขาก็ไม่เห็นไง พอเขานั่งแล้วเราเขาก็ไม่เห็น เพราะเขาไปยืนดูแค่นั้นแหละ พอเห็นน้ำกระทบเขาก็ขอตังค์คืนแล้วไป
อืม
ไปฝั่งนู้นเพราะเด็กเล่นน้ำไม่ได้ ก็ต้องไป เราก็ต้องคืนให้เขา ตัด
แต่ว่ามันมีไอ้ตัวลวดใช่ไหม
เราทำตัดเอาเอง
แล้วก็ตัดตัด
ตัดอย่าให้เอาขี้ตะไคร่ออก
มันเป็น
แล้วก็อย่าให้นักท่องเที่ยวลื่น
มันเป็นขี้ตะไคร่มันเป็นเส้นเหนียวเหนียวเลยอะ
อ๋อมามาเป็นมาเหนียวๆเยอะๆใช่ไหม
มันเออใช่ มันเขียวแล้วมันเหนียวๆลื่นๆ
แล้วเป็นลื่นๆเป็นในนั้น
เป็นตะไคร่ลื่นเลยอะ
พอพอเขาตัดใช่ไหม
อืม
เราก็เอาไม้กวาดกวาดลงน้ำ
เราก็ เราก็ต้อง
อา
แล้วก็ไปซื้อไอ้ไอ้
ไอ้น้ำยาหัวเป็ดนะนะ
น้ำยาหัวเป็ดอะ
อาๆ
มาราดแล้วก็อืม
เออไอ้ขวดใหญ่ๆอะ
ให้ให้
บีบรา
ให้มัน
ดราดราดให้มันตายอะ
ให้มันตายแล้วเราก็ไอ้นี่ตัด
มันก็ตายนะ
อืม
ถ้าคลื่นมันใหญ่ก็
อืม
มันก็มาจับอีก
อืมมันก็จะมาอันอันอันนี้อันนี้เขาเรียกว่าสายล้างใช่ไหม
แปลงเลย เออใช่
คือมันเป็นร่องหรือว่า
นี่นี่นี่เนี่ยมันเป็นหินนี่แหละสายล้างเออใช่
อ๋อเป็นหินเป็นแบบขรุขระ
อืมแล้วถ้าถ้าถ้าไม่ทำเป็นสายล้างมันจะเนี่ยไอ้นั่นจะจับ
ตะไคร่น้ำมันก็ อ๋ออันนั้นแต่ก่อนคือตรงนั้นนะมันเป็นแบบพื้นเรียบเลยใช่ไหมครับเป็นปูนเป็นคอนกรีตเรียบ
อืม อืมใช่เป็นเรียบใช่ ใช่
แต่พอเขาทำไอ้พื้นไอ้พื้นขรุขระเนี่ยมันก็ไม่เกาะ
ใช่ไม่ก่อไม่ก่อเนี่ยมันก็จะดีฟา
แต่ อืม
เนี่ยเนี่ยเขาเริ่มทำแล้วเริ่มทำเป็นสายล้าง
ก็คือเขาจะ
เขาต้องรอให้น้ำลงก่อนถึงจะทำได้
อ๋อก็คือเขาจะต้องไปนั่งวางไอ้สายล้างใหม่ตั้งแต่ขั้นแรกเลย
อ่าอ่านั่นน่ะเขาจะทำเป็นสุดสุดเลยแหละ
ส่วนไอ้ที่เราเห็นที่เราเห็นเป็นตะไคร่ตะไคร่เนี่ยคือแต่ก่อนคือมันเป็นพื้นเรียบ
มันใช่เป็นพื้นเรียบก็ก่อนหนาฟันนี้นะ
อ๋อเมื่อก่อนหนาเลยเหรอ
อันนี้เอาหนาหนาหนาเขียวเป็นยังไงเราปลูกหญ้าอย่างเงี้ย
อ๋อ
อันนี้มันบางแล้ว
แล้วที่มันที่มันแบบเป็นร่องไปร่องพังลงไปนี่คือเขาทุบหรือว่าหรือว่า
ไม่ใช่นั่นแล้วเขาเริ่มทำแล้วเดี๋ยวเขาเอาสายล้างกบแบบเนี้ยเนี่ยเนี่ย
อ๋อ
สายล้าง นู่นน่ะเขาเริ่มทำคนงานทำ เนี่ยก่อนมันจะมันจะเขียวไปนู่นไหม
อ่าอ่ามันจะเขียวถึงนู่นใช่ไหม
เออเออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละเขียวนั่นแหละ
อันนี้คือเขากำลังทำอยู่ถูกต้องไหม
ใช่ใช่แต่เขาเริ่มทำ อันนี้เขาเริ่มทำใหม่แล้ว
ก็คือเขาจะไล่ไล่ไล่หาดไป
เขาจับ อืมอืมใช่เขาจับเสียมก่อนแล้วถึงจะเอาสายล้าง
อ๋อไอ้วันไอ้วันที่มันซัดขึ้นมาเนี่ยไอ้ตรงนี้คือของเราเรามีอะไรมาวางหรือว่าอะไรไหม
ไม่ไม่หวางเลยเพราะว่าเนี่ยน้ำ
น้ำจะไปเลย
กวาดไปเลยอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ฝาดไปเลย
กวาดไปเลย
โอ
ฝาด้ข้ามถนนไปนู่นเนาะ
กวาดข้ามไปนู่นเลย
โห
ไปที่
ความแรงของน้ำอ่ะ
ถนนนู่นเลย
อืมคือไปถึงเลนถนนเลย
คลื่นมันใหญ่มากเออมันใหญ่มาก
ไปถึงนั่น
โอ้โห
คลื่นมันใหญ่มากแต่น้องมาเห็นแล้วน่ากลัวเลย
ต้องมาต้องมาเห็นวันนั้นถึงจะโอ้น่ากลัว
แต่ในส่วนตัวเราเราเรามองว่ามีไอ้ตัวกำแพงกันคลื่นเนี่ยดีดีกว่าไม่มีไหมครับหรือว่า
มันก็ดีอย่างเสียอย่าง มันดีตอนที่ว่าน้ำมันไม่กัดฝั่งแต่มันเสียอีตอนที่ว่าลูกค้าไม่มี
อืม
ลูกค้าหนีหมด
อืมแล้วมองว่าแบบสุดท้ายแล้วมีกำแพงกับไม่มีกำแพงอันไหนโอเคกว่ากัน
ไม่มีกำแพงดีกว่า
ไม่มีกำแพงดีกว่าเนาะ
อืม
เพราะว่า
เพราะว่าเพราะไอ้นั้นมันเป็นแค่ช่วงหน้า
อ๋อ
ประมาณเดือนสองเดือนอะไรนี่ก็
มรสุมของมัน
ใช่หมอสุมของมัน
ความรู้สึกมันเป็นเหมือนชายหาด
หมดยัง
แล้วมันดูแบบธรรมชาติ เดินขึ้นเดินลงมันเหมือนกับชิล ๆ ไง แต่อย่างงี้มันมาถึงมันก็นั่งก็เหมือนปกติ ถ้าเราไม่ใช่
มันเห็นแต่ทะเล
มันเห็นแต่ทะเล แต่ถ้าเราไม่ได้คิดว่าเรา เราเล่นทรายก็ไม่ซีเรียส แต่ถ้าเด็กมา อย่างเงี้ย ก็คือมีความคิดว่าต้องมาถึงชายหาด
อืม
จะต้องเจอทราย อะไรอย่างเงี้ย ใช่ไหม
เออ
แต่ถ้าเราอยากลงไปเราก็ต้องลงให้น้ำแห้งก่อน ตอนนี้ก็ลงไม่ได้อีก
อ่าก็คือต้องรอจนกว่าน้ำจะลง
วิ่งขึ้นวิ่งลงมันก็คือไม่ได้สะดวก เหมือนกับเรามาพักเหมือนกับเราได้มาพักผ่อนเหมือนสมัยก่อนไง
ฝนตกเย็น
กินแล้วก็วิ่งลูกหลานอยู่ข้างหน้าได้ไง
น้ำลงก็พอดีหมดคนพอดี
ในส่วนตัวของผู้บริโภคครับ เรามองว่าแบบ มีอันเนี้ยกับไม่มีอันไหนดีกว่า ตัวกำแพงกันคลื่นเนี่ย
มันไม่มีดีกว่า แต่ความรู้สึกถ้ามันไม่มีก็คือเป็นธรรมชาติที่มันสวยงาม
อืม
มันมีมันก็บรรยากาศมันก็อีกแบบหนึ่ง
เออเปลี่ยน
อืม
มันมันป้องกันได้อีกแบบหนึ่งไง
ถ้าไม่ ถ้าไม่มี มันก็กินหมดอีก
อ่ามันป้องกันได้อีกแบบหนึ่ง
เห็นเบิร์ดซื้อที่แม่ท่าสามวันนั้นอ่ะ
อืมเออใช่ใช่ใช่
กินเลี่ยมนะ กินเลี่ยมนะ
ใช่ใช่
คลื่นมันอย่างกับสิบล้อ
ใช่ใช่มันบุ๋มขึ้นมาหมดเลยมันบุ๋มมันตีขึ้นน้ำลงไปเลยอะ
คลื่นลูกใหญ่มากเอ้ ย คลื่นซัดเนี่ย
บนถนน
เออเนี่ยมัน
ใช่ใช่ใช่
ตุ้มหมอเนี่ยไป
ที่ที่เขาบอกว่าออกข่าวชะอำน้ำท่วมน้ำท่วมน้ำทะเลเนี่ยขึ้นมา
ตรงนี้มันรุนแรงขนาดไหนอะครับพี่
พังไปยันหน้าถนนนู่นนะจ๊ะ
หน้าถนนเลย
หน้าถนนที่หน้าบ้านพักสาวิตรีนู่นนะจ๊ะน้ำเจิงอยู่บนนั้นนะคะ
อืม
ตรงนี้ก็เพิ่งซ่อมใหม่จ้ะเพราะพังหมดเลยจากน้ำทะเลหนุนมาซัดข้ามตั้งแต่ช่วงตอนที่ว่าเป็นเสาเข็มก็ยังพอมีลูกค้าบ้าง
อืม
แต่พอเวลาเสร็จแล้วคนน้อยมากเหมือนทะเลร้าง คนมาก็เลี้ยวไปทางนู้นหมดมาถึงจอด แล้วก็ออกไปทางนู้นหมด
อืม
ไม่มีมีลูกค้าน้อยมากแล้วเด็กอะลงบันไดไม่ได้อะ
มันลื่นเหรอ
เด็กๆลื่นเล่นไม่ได้ เล่นน้ำไม่ได้ ธรรมดาเข้ามาถึงเขาก็เคยได้วิ่งลงน้ำเลยไงแต่ตอนนี้มันไม่ใช่แล้ว
อืม
มันมันมันเหมือนต้องวิ่งลงไปอะบันไดหลายขั้นนะเด็กไม่สะดวก
อืม
ต่างชาติก็เคยมานอนอาบแดดตอนนี้ไม่มีแล้วไปอยู่ฝั่งเหนือหมดแล้ว
อืม
เขาบอกว่าตรงนี้ไม่มีที่เที่ยว ตรงนี้ไม่มีที่เดิน
อืม
ตรงนี้มีแต่เขื่อนมันไม่ซึ่งมันไม่ใช่
อืม มันเป็นเขื่อนไปแล้วเนาะในมุมมองของเขาอะ
ใช่ใช่มันไม่มันไม่ใช่ ถ้าให้ดีต้องมีชายหาด
แล้วเรา อืม
เหมือนเดิม แต่มันจะกลับไปเหมือนเดิมได้ยังไง
อืม
ในเมื่อมันเป็นบันไดแล้ว นอกจากว่าไปทำสะพานปลาให้น้ำวนได้อะถึงจะมีชายหาดกลับมา
อืม
ไม่โอเคเลย มันไม่มีชายหาดมันเล่นไม่ได้ ลูกค้ามาก็ออกไปหมด เข้ามาเห็นเขื่อนก็ออกไปหมด ลูกเด็กเล็กแดงอะไรเงี้ยเล่นไม่ได้ เห็น เห็นชายหาดลงไม่ได้ไปหมดเลย ไปใต้หมดไปเหนือหมดเลยค่ะมันน่าจะมีวิธีที่แก้ไข
อืม
มากกว่านี้ไม่ใช่เป็นบันไดอะ
อา ๆ
ที่ไม่ใช่เป็นบันไดให้เด็กลงได้อะให้เด็กลงเล่นน้ำได้อะใช่ มันไม่ใช่ทะเลแล้วมันเป็นเขื่อนไปแล้ว ไม่ใช่มีผลกระทบแค่ชายหาดตรงนี้อย่างเดียวมีผลกระทบต่อบ้านพักด้วยเหมือนกัน
อืมบ้านพักด้วยเหรอ
เพราะว่าลูกค้าที่มาพักบ้านส่วนใหญ่ก็จะลงเล่นน้ำแต่
อา
พอเขารู้ว่าตรงนี้เป็นบันไดก็ไม่เอาแล้วไปทาง
ไปเหนือหมด
ไปเหนือหมด มันไม่ใช่ผลกระทบแค่ชายหาดตรงนี้แม่ค้าพ่อค้าไม่ใช่รวมถึงกิจการห้องพักด้วยเหมือนกัน
และนั่นคือความคิดเห็นของชาวบ้านผู้ประกอบการรวมถึงผู้ที่มาใช้บริการนะครับที่มีต่อตัวกำแพงกันคลื่นที่ชะอำแห่งนี้นะครับซึ่งหลังจากนี้เราก็ต้องรอดูว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรวมถึงภาครัฐเนี่ยจะมีการเข้ามาเยียวยาหรือช่วยเหลือผู้ประกอบการในพื้นที่ได้อย่างไร เพื่อให้เศรษฐกิจในพื้นที่นั้นสามารถขับเคลื่อนต่อไปได้นั่นเองครับ กิตติธัช วิทยาเดชขจร The Reporters รายงาน